สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในรายการ Express Gamer ที วี กันนะฮะ นะครับ ก็สิ่งที่อาจจะได้ยินเสียงบ่นของคุณโอ๊ตนะฮะ สวัสดีครับคุณโอ๊ตครับ
โอ้ โอ้
มึงจะร้องเพลงกันที่อะไรครับ
โอ้ โอ้
ร้องเพลงอะต้องชื่อชื่อเพลงนี้ชื่ออะไรครับ
สึกดีดี
ปล่อยแม่งไปโลกหน้านะฮะ ปล่อยแม่งหลุดอยู่คนเดียวนะฮะ ก็บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมไม่มีคน request เข้ามาแล้วกัน ก็มีคน request เข้ามาว่า เฮ้ยทำ part สองต่อได้ไหม เออเราก็จัดให้นะ แต่ว่า part สองนี้จะเป็นเริ่มต้นการใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า part ที่แล้วนะครับ เรา เราผมได้ทำการล้างคอมใหม่นะฮะ
ใส่แฟบอย่างเดียว
นะครับ เฮ้ย โอ้โห มาถึงเจอนี่เลย pumpkin สุดยอด
คืออะไรวะ
มึงโง่หรือมึงโง่ครับ ฟักทองไง
ฟักทองคืออะไร
นะครับ วันนี้เราจะมาทำการใช้ชีวิต
การอะไรอยู่ดีก็ชนะ
ที่เฟี้ยวกว่าเดิมนะฮะ เขาเรียกว่าอย่างมีสไตล์ใช่ไหม มีสไตล์อะเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตอย่างมีสไตล์นะครับ
ผู้ชายดีๆต้องมีส
ผู้ชายดีต้องมีสไตล์ด้วยเหรอ แล้วแล้วถ้าผู้ชายไม่มีสไตล์อ่ะ
ผู้ชายไม่ดี
อ้าวไอ้เหี้ย กูไม่มีสไตล์อ่ะ นะครับ อย่างอื่นที่เราก็อยากเกริ่นไป part ที่แล้วนะครับ ก็อย่างแรก เราต้องมีไม้นะฮะ ก็หลายๆคนบอกไว้ว่า อีเหี้ยไม้มึงเบาจังวะ นะครับ ผมก็เลยปรับให้นะ ให้ไม้มันอาจจะดังนางหน่อยนะครับ โดยการเอาปากไม่จ่อกับไม้เลยทีเดียวเชียวนะครับ
ที่เธอห่วงใย
น้ำบ่นเหี้ยหนาเนี่ย
ชีวิตของฉัน
นะครับ ทำการ swimming around นะฮะ
คนนี้
คิวคิวแมงคิวคิว first blood
โอ้โอ้โอ้
เอ้ยสัตว์ตายแล้วมึง double ให้กูให้กูกดไลค์ก่อน double kill
ก็เพราะเธอ เธอรู้ไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้แกะบ้าโอเคครับ triple kill เฮ้ยจะแกะ เขาไม่จะแกะดำนะมึงแกะแกะน้ำตาลเหรอ เฮ้ย ไอ้เหี้ยแต่หน้ามึงเป็นสีขาวไอ้สัสไอ้สัส เฮ้ยไก่ไอ้สัสไก่ เอโดคอล่ามาร์ท เฮ้ยไก่ นะครับเราก็แดกไก่ไปเรียบร้อย
นี่กาแฟทั้งวันเลย
นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราก็ต้องหาไม้ก่อนนะครับ โหรู้สึกว่ากูเกิดใน ที่ที่ห่างไกลความจันไรมาก นะครับก็จะขอเกริ่นไว้ก่อนว่าถ้าโปรเจกต์ที่จะมีต่อไปนี้ก็ คาดเดาไว้นะครับก็น่าจะเป็น โปรเจกต์ Killing Floor นะครับ part หนึ่งครับ กับเพื่อนผมนะครับพวกคุณเบฟ คุณกัสคุณนนท์อะไรประมาณนี้นะครับก็บางทีคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตนะครับเขาอาจจะมาก็ได้นะครับก็ ก็ใครอยากดูสดๆนะครับจะถ่าย live stream ไว้ให้นะฮะก็ live stream ก็อยู่ใน description นะครับ นะครับ แล้ว Skype ผมก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ add ไม่ทันนะฮะ add ไม่ได้นะฮะก็ ยังไงล่ะ ไอ ก็ชื่อรายการอาจจะเปลี่ยนแต่ว่าชื่อ Skype ยังไม่เปลี่ยนนะฮะก็กลัวว่าใครจะ add มาแล้วไม่เจออะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็นี่นะครับเฮียเห็ดเกิดบนต้นไม้เฮดโดโคลามาร์
มันเปิดอย่างนี้ไม่อยากเปิดเลยเนาะ
นะครับ
เขารู้หมดแล้วว่าข้างในมันมีอะไร บริการอะไรอย่างนี้
นะครับ เราก็ต้องมาตั้งถิ่นฐานรกรากแถวนี้กันนะครับ ก็เพราะแถวนี้มันมีไม้มีหญ้าอุดมสมบูรณ์นะครับ นะครับ เฮ้ยกูเห็น เห็นมันชื่ออะไรอย่าง นะครับ
นี่กู
เราทำการเคลียบกันนะครับผมนะครับนะครับ ไม้ดำเฮียขี้ นะครับ ครับโต๊ะครับมาก่อนนะครับ อย่างแรก อย่างที่สองครับ stick ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ นะครับ มันจะเสียฟรีเป็นหนึ่งอันนะครับ สอง สามนะครับ ทำการโยนทิ้งอย่างสิ้นเปลืองนะครับ แล้วเราก็มาครับเป็นที่ขุดหินกันนะครับ นะครับ พอเราครับไม่ขุดหินได้แล้วก็ขุด ขุด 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 นะครับ ขุด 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 เมื่อไหร่มันจะเสร็จวะเนี่ย นะ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการใช้ชีวิตไหมครับ มันอาจจะมีเบื่อหรือมีท้อบ้างครับ ในบางประการที่เราหาของไม่เจอ เราอยากทำอะไรยังไงอย่างนี้นะครับ ก็ใครอยากให้ผมทำโปรเจกต์ game อะไรนะครับ ก็บอกมาได้นะครับ เออ ลืมบอกไปมีอีกสองโปรเจกต์ ก็ผมได้ทำการร่วมมือกับ ฝ่ายคุณแอดมินกี้เขานะครับ ก็เขาจะทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะครับ ก็ต้องขอฝากโปรเจกต์ของคุณกี้ไปด้วยนะครับ เพราะว่า นั่นแหละครับ เพราะว่าฝากโปรเจกต์ของคุณกี้ไปก่อนแล้วกันละครับ เพราะว่าฝากแล้วกันละครับ นะครับ ก็โปรเจกต์คุณกี้นะครับ ยังไงดีอะ เออ ช่างแม่งเหอะ นะครับ ก็โปรเจกต์ต่อไปของผมนะครับ ก็จะมี Skyrim Skyrim แล้วก็ Skyrim แล้วก็ Saints Row the Third นะฮะ เตรียมติดตามชมกันได้ที่ channel เลยนะครับ นะครับ พอได้ทอนมาครับ ขุดต่อครับ นะครับ ที่ไหนมีหินเกฟที่นั่นมี dungeon นะฮะ จะมาไว้นะฮะ ก็ที่บ้านคุณนี่แหละมีหินเกฟครับ นะ ดูนะครับ เดี๋ยวขุดไปเรื่อยๆจะเจออะไรนะครับ จะเจอแจ็คพอตนะครับโอ้ย ไม่ไหวนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย นะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะขอไม่ใส่ ซาวด์แทร็กนะครับ ไม่ใส่เอฟเฟกต์ใดทั้งสิ้นนะครับ เล่นสดแสดงสดกันเลยทีเดียวเชียว ลงสดกันเลยทีเดียวเชียวอะไรประมาณนี้ นะครับ ก็บางคนถามว่าไหนวะ หินไหนที่ไหนมีมีหินเคเมืองทำไมไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นนะครับกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะกูก็ไม่ใช่คนสร้าง Minecraft นะครับอย่างน็อตนะครับ อย่างน็อตแค่ไม่รู้นะครับ นะครับก็ได้ข่าวมาว่า โปรเจกต์ โปรเจกต์ของต่อไปของคนที่สร้าง Minecraft นะครับ ก็ยัง เออเดี๋ยวค่อยไปคุยกันใน New Gamer กันนะครับในช่วง New Gamer แล้วกัน ชาวเกมเมอร์ไม่ควรพลาดช่วง New Gamer เด็ดขาดนะครับ นะครับ รู้สึกว่า จะอยู่แถวนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ขุดทีแม่งเป็นดันอย่างนี้เลยนะครับ นะครับมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยหน่อยนะครับเพราะมันไม่หล่อนะครับ ทุย นะครับ นะครับเราก็ทำการสร้างของเชนมาก่อนนะครับเอาของเก็บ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  นี่ไม่เก็บนะครับ เฮ้ยเฮ้ยวางโอเค มองหน้าหาพ่อเธอหรือ นะครับอย่างอย่างที่เราต้องทำต่อไปนะครับ คือการนี่นะครับสองอย่าง แล้วก็ทำการทำอย่างนี้นะครับแล้วก็หนึ่งสองสามนะครับแล้วก็หนึ่งสองสาม นะครับก็ได้แบดมานะครับแล้วทำการ sleeping time นะครับ เฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ ต้องจบการใช้ชีวิตในวันแรกของ Minecraft ก่อนนะครับบ๊ายบายโย่ ซับไก